มาครับ มาเล่นกันซื่อๆ แต่สำคัญมากนะครับ อยากให้เล่นแบบประมาณครึ่งนาทีอย่างจริงจัง ลองไปนึกดูครับว่าฉากชีวิตที่ท่านโดนทำร้ายเนี่ย ไปรู้สึกจริงๆ มันเป็นยังไงครับ ท่านลองไปตรวจสอบมันด้วยตัวท่านเอง นึกถึงฉากชีวิตที่ท่านโดนเอาเปรียบ มันเหมือนกับเราอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง แล้วมีคนที่มีชั้นเชิง เอาเปรียบคนในหน่วยงาน คือเขาไม่สนใจหรอกว่าเขาจะก้าวหน้าไหม แต่ขอให้เขาได้รับเงินเดือน แล้วก็มีการเอาเปรียบ หรือมีการแบบใช้เล่ห์กลต่างๆนะครับ ทำเหมือนกับมีชั้นเชิงสูง อะไรประมาณนี้เนี่ย ท่านเคยเจอไหมครับ จากนั้นครับ เป็นฉากชีวิตของท่านเอง ที่ท่านถูกทำร้าย ทั้งกายวาจาใจในรูปแบบต่างๆ อยากให้ไปนึกอย่างจริงจัง จนเกิดความรู้สึก สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมเห็นว่าคนในสังคมเนี่ย หลายครั้งที่มันวุ่นวาย มันซ่อนเงื่อน มันซับซ้อน ผมค้นค้นคว้ามานานน่ะ จิตเป็นใหญ่ครับ ขอแค่คนคิดว่าเราอยากดีนะ อยากดีร่วมกัน การที่เราจะดีได้เนี่ย เราต้องไปทำอะไรบางอย่างนะ การที่คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จ เป็นนักกีฬาได้ มีอาชีพการงานที่ดีเนี่ย เขาต้องผ่านความเพียร ผ่านการทำงานอย่างถูกต้องและเหมาะสมมาแล้ว การคิดง่ายๆแบบนี้ครับ ผมก็เลยตามชื่อวิดีโอครับ สำหรับบางท่านอาจจะคิดว่า เอ้ย มันยังไงอาจจะรู้สึกไม่ดีกับมันด้วย หรืออาจจะรู้สึกเฉยๆ หรือรู้สึกดีก็แล้วแต่ท่าน แต่ผมเริ่มแล้วจริงๆนะครับ มันเป็นเหมือนเกม มันเหมือนเป็นเหมือนอาชีพใหม่ ซึ่งอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับ เมื่อก่อนก็อาจจะไม่มีอาชีพทนายความก็ได้ นานมาแล้วนะครับ อาจจะไม่มีอาชีพทนายความก็ได้ แต่ทุกวันนี้ก็อาชีพทนายความเป็นอาชีพที่สำคัญมากๆนะครับ แปลว่าอะไรครับ อาชีพที่คนมารวมตัวกัน เพื่อที่จะกลายเป็นคนดีร่วมกัน ได้กลมเกลียว ได้สอดคล้อง ได้ลงตัว และดียิ่งขึ้น ไปถึงจุดที่จะงอกงามรางวัลของพวกเรา พวกเราจะมีเงินร่วมกันเยอะขึ้น จะมีกิจกรรมการงานร่วมกันที่ดีขึ้น จะมีความสุขในชีวิต จะมีพวกพ้อง จะไม่เดียวดาย จะมีรสชาติ จะมีสีสันของชีวิต ผมไม่ได้บอกว่าอาชีพนี้เนี่ยจะต้องไปชวนทุกคนมาทำนะครับ ผมแค่เป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งปิ๊งไอเดียพูดง่ายๆเกิดประกายความคิดขึ้นมา แล้วก็ชวนญาติใครก็ได้ครับมาลองกัน ภาพของการลองก็คือเราจะมาปรับความเข้าใจเข้าหากัน เราจะมาคุยกัน มันเหมือนกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลย้อนกลับไปในสมัยที่ก่อนที่จะเจเกนคล็อปจะเข้ามา ทีมลิเวอร์พูลมีปัญหามากนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเจเกนคล็อปเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาไม่สามารถทำทีมให้อยู่ในระดับที่ที่ดีที่สูงได้เนี่ยภายในฤดูกาลเดียว เขาใช้เวลาหลายฤดูกาลนะ กว่าทีมลิเวอร์พูลจะขึ้นมาสู่ทีมที่มีระดับสูง แม้แต่ค่าหุ้น แม้แต่ชื่อเสียง แม้แต่ผลการแข่งขัน ก็อยู่ในระดับที่ดีดีมากๆนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากว่าทีมทีมหนึ่งเนี่ย จะลงตัวได้ผมไม่ได้พูดถึงลิเวอร์พูลนะครับผมไม่ได้พูดถึงฟุตบอลแต่ผมกำลังพูดถึงทีมของพวกเราที่จะเราจะมาร่วมสร้างสรรค์คุณค่าคุณงามความดีเงินทองปัจจัยในการเลี้ยงชีวิตความพึงพอใจรสชาติสีสันของชีวิตร่วมกันเนี่ยมันคือทีมของพวกเรามันไม่ได้ง่ายหรอกนะครับแน่นอนครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนมารวม ทีมกันเราต้องอดทนจนกว่าจะรวมทีมกันได้นะแปลว่าอะไรครับแปลว่าสมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกผมมาดามารวมทีมกัน เราจะมาคุยกันเราจะมาประชุมกันมาคิดมาออกแบบร่วมกัน มาจดมาวางแผนแล้วไปทำกัน เราอาจจะทำกันไปสักเดือนหนึ่งแล้วเรามาคุยกันว่าอืมเราจะไปกันต่อดีไหมสมมุติว่าเราคิดว่าเราไม่ไปกันต่อแล้ว มันก็แค่กิจกรรมที่คนเรามาร่วมกันทำแค่เดือนเดียวก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตไปตามปกติแต่สมมุติว่า เราปรับร่วมกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากปรับร่วมกันต่ออีกเดือนนึง ต่ออีกสองเดือนสามเดือนทุกท่านครับ ทีมใดก็แล้วแต่ที่มาลองกันสักครึ่งปีหรือสักปีหนึ่งได้ผมว่าต่อไปเนี่ย มันจะเป็นการกลายเป็นทีมที่กลมเกลียวที่บอกว่าดีเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องดีตามหลักศาสนาดีตาม ค่านิยมของสังคมนะครับ แต่ดีในมุมมองผมเนี่ยคือดีที่เรามองหน้ากัน แล้วเราพยักหน้าร่วมกันได้ เรารู้สึกว่า มันเข้าที่มันเข้าทางนะครับเรารู้สึกยอมรับร่วมกันว่ามันดีจริงๆนะครับ ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ ท่านสามารถบอกต่อวิดีโอนี้วิดีโอนี้ทำเพื่อให้บอกต่อนะครับผมยังไม่อธิบายแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอธิบายไว้หมดแล้วเพื่อให้เปิดโอกาสให้ญาติที่มาดูเนี่ยได้มาลองทำการบ้านด้วยตนเองตามเนื้อหาที่อยู่ในหน้าจอหรือ ตามวิธีการรวมทีมแบบใดๆของท่านก็ได้ ไอ้คำว่าดีไม่ใช่ดีตามผมแต่เป็นดีตามเราหรือตามหมู่คณะของท่านแปลว่าอะไรครับผมจริงใจครับผมอยากให้ ญาติทุกคนเนี่ยนะครับก็คือคนไทยทั่วไทยนี่แหละสามารถที่จะมีทีมในแบบของตนเองได้เพื่อชีวิตที่ดีเพื่อชีวิตที่ตนเองต้องการคือใครอยากอยู่คนเดียวผมก็ไม่ว่านะ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าคนเราเป็นสัตว์สังคม การที่เรามีทีมที่ดีและดียิ่งขึ้นเนี่ยมันเป็นรางวัลของชีวิต ผมไม่ได้กักนะครับเพราะต่อไปเนี่ยวิดีโอหมายเลขสิบเจ็ด ผมก็จะเฉลยหมดเท่าที่ผมจะเฉลยได้ในวันที่สิบสองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับถ้าผมขอร้องได้นะผมจะขอร้องตรงๆว่า ได้โปรดช่วยบอกต่อ วิดีโอหมายเลขสิบหกนี้ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อที่ญาตินะครับจะได้ มีอีกช่องทางนึงอ่ะ ในการที่จะเผชิญโลกในการที่จะเล่นเกมชีวิต ในโลกใบนี้นะครับเราเล่นเกมชีวิตได้หลายอย่างครับ ลองไปนึกดูนะครับบางคนเนี่ย ตั้งใจเป็นคนดีตั้งใจเรียนหนังสือสอบเข้ามหาลัยได้ดีนะครับบางคนก็ตั้งใจทำมาหากินร่ำรวยบางคนก็มีชั้นเชิงรูปแบบต่างๆนะครับมีสภาพชีวิตไปในรูปแบบต่างๆนะครับก็ลองไปดูว่าอืม เราจะเล่นยังไงนะครับ ตามสบายเลยนะครับสำคัญที่สุดนะครับคือการที่ท่านได้ไปคิดแล้วไปค้นพบไปค้นเจออะไรบางอย่างด้วยตนเองแล้วท่านพยักหน้าแล้วภูมิใจในตนเองพลังแห่งความภูมิใจเนี่ยที่มันเริ่มก่อตัวขึ้นเราใส่ใจสร้างความภูมิใจให้กับตนเองไปเรื่อยมันจะพัฒนาพลังแห่งความภูมิใจนั้นก็จะเป็นพลังที่ย้อนกลับมาเป็นประโยชน์เป็นพลังที่สามารถใช้ในการที่จะหล่อเลี้ยงกลายกลายเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของท่านเองซึ่งทั้งหมดครับแค่ลองครับแต่ถ้าขอร้องได้คืออะไรครับช่วยบอกต่อให้ญาติชาวไทยได้ลองครับได้พิสูจน์ร่วมกันว่าแนวคิดง่ายๆประมาณนี้อาชีพใหม่เกมชีวิตรูปแบบใหม่ประมาณนี้เนี่ยไม่แน่มันอาจจะโดนใจคนหลายๆคนก็ได้และมันอาจจะเป็นประโยชน์อย่างกว้างขวางต่อประเทศไทยที่เรารักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับประเทศไทยของเราครับไม่ทราบว่าท่านจะรักหรือไม่รักผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะท่านจะรู้สึกด้วยตัวท่านเองขอบพระคุณจริงครับ